สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปชม เอ่อ เหลืองจันทร์ป่าครับ เหลืองจันทบูรณ์ป่า ซึ่งมันเกิดเองตามธรรมชาติที่ต้นทุเรียน แต่ภาพที่ออกดอกนี้ผมถ่ายเมื่อปีที่แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณสักเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มันออกดอกบานแล้วล่ะครับ แต่ว่าปีนี้กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันเพิ่งออกดอกจิมๆเองครับ ยังไม่เบ่งบาน เพราะนั้น สิบสี่ กุมภาเนี่ย วันวาเลนไทน์เนี่ยยังไม่น่าจะบาน ผมจะไปย้ายมันจากต้นทุเรียนนะครับ จริงๆ ถ้ามันอยู่มากตามต้นทุเรียนเนี่ยก็ไม่ค่อย ไม่ ไม่เป็นผลดีกับต้นทุเรียนเท่าไหร่หรอกครับ จำเป็นต้องย้ายมันออกไปบ้าง
เยอะเลยอ่ะ
อ่ะ คราวนี้ก็จะมาเนี่ย ทุเรียนป่า อันนี้ตานี่มันเกิดขึ้นเองโดยของธรรมชาติใช่ไหม
อ่าเกิดเองเกิดเอง
เออ ทุเรียนป่าเนี่ย มันอยู่กับต้นทุเรียน แล้วเนื่องจากว่ามันต่ำเนี่ยมันก็มีปัญหา มันทำให้ทุเรียนมีสิทธิ์ที่จะ เออ <laughs> จะตายได้
ตาย
ตายไปหลายต้นแล้ว ตอนนี้ทุเรียนราคาแพง
ตายจริงๆตายจริงตายหมดจริงแห้งหมด
เออ กิ่งแห้งหมด นี่ดอกเต็มเลย เป็นทุเรียนป่า อืม คุณตามาอยู่ที่นี่กี่ กี่สิบปีละ
เอา ตั้งพ่อมาแล้วข้าใหม่ก็มาเนี่ยเกิดที่นี่ก็เกิดที่ นั่นแล้วก็ย้ายมาอยู่ ทวด ก็ทำก่อนทำนา
อืม อืม
ก่อนก็
ก็น่าจะห้าหกสิบปีเนาะ
ห้าเจ็ดเจ็ดสิบ
โอ้ เจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบแปดสิบปี
โอ้ แล้วไอ้ทุเรียนไอ้ ไอ้เหลืองจันทร์ป่านี่มันมาขึ้นเอง มันก็แพร่พันธุ์ไปเรื่อยเนาะ ดีมากเลย แต่ว่ามีข้อเสียแหละ มันเป็นรังมด แล้วก็ เออ มันทำให้ทุเรียนอายุสั้นกิ่งมัน เมื่อก่อนทุเรียนราคาถูกไม่เป็นไร ตอนนี้ทุเรียนราคาแพงนะ ก็ต้องเอาไว้ อ่ะ นี่เหลืองจันทร์กอนี้ เหลืองจันทร์ป่าแท้ เออ มา อ่ะ กอนี้ด้วยเนี่ย มันขึ้นอยู่กับไอ้เนี่ย เอ่อ อะไรอ่ะ เอื้องมะลิเนี่ย เอื้องมะลิไม่ได้เรื่องอ่ะ อืม อ๋อ
คนก็เรียก เรียกแล้วหวายพระอินทร์
อ๋อ นี่ เอาออก เดี๋ยวไปเอาเอื้องมะลิออกนี่ทางนี้อีกเนี่ย มันเป็นรังมดแล้วมันทำให้กิ่งมันผุด้วยนะ โอ้ ปรากฏไอ้เอื้องมะลินี่มันมาอยู่กับเหลืองจันทร์นี่เหลืองจันทร์สู้มันไม่ได้นะ
สู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้มันเป็น
เออ เออ โอเค จริงๆแล้วมีอีกเยอะเลยเนี่ยแต่ว่าอันนี้ปล่อยไว้ โอ้โห
เริ่มบานนี่เนี่ย
อันนี้มันมีมันมีเหลืองปลอดกับเหลืองจุดปนกันอยู่นะเนี่ย
อ่า
โอ้
แล้ว อันหนึ่ง มันมีเหลืองกับสีชมพูอ่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้ปลอดเอ้มันมีชมพูด้วยเหรอคุณตา
มีก็มีครับอยู่อันไหนไม่รู้มันยัง
อืม
ต้องบานหมดกอนู้นหรือเปล่าไม่รู้ไหนกอนู้น
อืมโอ้ อันนี้ก่อนนี้สวยมากเลยเพราะว่ามันเป็นมันจุดนิดนิดมันจุดน้อยๆโอ้
เริ่มจะบานแล้ว
อ๋อใช่มันเริ่มจะบานแล้ว
หลานมันชอบถ่ายวิดีโอเล่น
อ๋อเหรอเจ้าหลานตัวน้อยน่ะเหรอ
ครับ
อ๋อเขาที่เขาเป็นแฟนคลับของผมใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเขาบอกตามดูเออเนี่ยอืม โอ้สวย แต่ว่ามันยัง ไม่ไม่ไม่สะพรั่งเนาะเอ๊ะปีนี้มันเหมือนมันบานไม่เยอะนะ
ยังบานไม่เยอะเพิ่งเริ่มบานเนี่ยนะ
อ่า อ๋อ คือแต่ละต้นเนี่ยมันจุดไม่เหมือนกันอะ
อ่า
ยุมาไอ้ไอ้นี่มัน มามามาแต่งอันนี้นี่นี่ เออเอามีดมานี่หน่อยดิไอ้กิ่งนี้มันหักลงมา
นี่เออเนี่ยดูมันแตกรากอย่างนี้เนี่ยที่จริงก็เอาไปปลูกได้แล้ว
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยตัดอันนี้ออกนะเออ อืมนี่นี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่อันอันนี้เอาแยกไปเลยเนี่ย
ใหญ่ครับ
เออ นี่
หมดเลยทางทางนู้นมีตั้งเยอะเลยเราไม่ได้ดูมัน
ขโมยเหรอ
ขโมย
โอเค โอ้ สวยก่อนนี้ ก่อนเนี้ยที่ผมมาครั้งที่แล้วมันตกอยู่มันมีกิ่งตายตกอยู่นะผมก็ลอกเอาไป
เออใช่ครับ
โอ้โหไปที่บ้านกอเบลเลอร์เลยมันขยายขึ้นถ้าได้คอยดูแลมันอยู่ดีๆนะมันจะมันจะมันจะโตดีโอ้นี่มันสวย
เดี๋ยวมีลูกเขาสปองกับปิวไปทั่วหมดแหละ
อ๋อใช่นี่มีนี่ต้นหนึ่งเนี่ยอันนี้มาขึ้นเอง อืม ดอกเต็มเลยเนี่ย คือมันอยู่ต่ำเกินอ่ะเดี๋ยวขโมยมา โอ้ ถ้ามันอยู่เองกับต้นไม้เนี่ยมันจะใบไม่ค่อยร่วงนะมันจะดีมากเลย อืมท่านผู้ชมย้ายเหลืองจันทร์มาแล้วก็นี่ เอามาขึ้นต้นลิ้นจี่ จากต้นทุเรียนเอามาลิ้นจี่ คือลิ้นจี่ต้นนี้มันเป็นลิ้นจี่พันสองขนาน ซึ่งมันรสชาติเปรี้ยวๆเราก็เลยลานกิ่งมันเพื่อที่จะปลูกเหลืองจันทร์เนี่ยครับ ก็ต้องใช้ เวลาจะมัดเหลืองจันทร์ เนี่ย จะบอกเทคนิคไว้เลย ห้ามมัดให้มันนอนอยู่ใต้ท้องนะ มันต้องอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างๆเท่านั้นนะ ถ้ามันอยู่ใต้ท้องกิ่งนะ ร้อยทั้งร้อยตายหมด นะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้มันอยู่ข้างๆอย่างนี้แหละท่านผู้ชม เนี่ย ให้แสงมันลงได้เนี่ยต้องลานกิ่งเนี่ยให้มันมี เพราะลิ้นจี่เนี่ยใบมันไม่ค่อยร่วงไง เราต้อง ลานกิ่งให้มันโป่งแล้วก็เหลืองจันทร์มามัดนี่ มัดต้นลิ้นจี่เนี่ยไม่เป็นไรแต่ต้นทุเรียนนะถ้ามัดเยอะๆตายท่านผู้ชม นี่ แล้วข้อสำคัญนะเวลามัดนี่ต้องใช้ คนที่ชำนาญหน่อยนะ ถ้าไม่ชำนาญตกลงมา เฮ้ยประกันชีวิต คุณขาดอายุยังยังใช่ไหม <laughs> นี่เดี๋ยวรอ อีกประมาณครึ่งเดือนท่านผู้ชมมันจะบานเนี่ยเพราะว่าดอกมันตุ่มๆหมดแล้วเนี่ย โอ้ อ่าพระเอกบอกว่าถ้าใครอยากซื้อเดี๋ยวจะเลาะให้เนี่ย
โอ้ถ้าติดแล้วไม่เลาะแล้วครับ
<laughs> หมื่นหนึ่งอะหมื่นหมื่นหนึ่งเลาะไหมหมื่นหนึ่งเลาะไหม <laughs> คือเงินมาผ้าหลุดอะ <laughs> หมื่นหนึ่งอาจจะไม่เลาะถ้าสองหมื่นไม่แน่ใช่ไหมอ่า <laughs> มันอยู่ที่เงิน <laughs> นี่ทุเรียนต้นนี้นี่มาแล้วเนี่ย โอ้เดี๋ยวจะ โอ้ยเอื้องคำมีบานแล้วเนี่ยทำไมมันออกนอกฤดูอย่างนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาจะไปดูเอื้องคำนะถ้าท่านอยากได้พันธุ์ไปเนี่ย โอ้ยนี่เอื้องคำ นี่เบิร์นบานแล้ว แล้วนี่ช้าง นะ ช้าง ช้างพลาย แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูเหลืองจันทร์ที่มัดไว้กับ ต้นทุเรียน แต่ว่า ปีนี้คงต้องขยับขยายออกไปบ้างอ่ะ ไม่งั้นนะมันเยอะเกินอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหากับทุเรียนอ่ะเดี๋ยวที่ดู นี่ เนี่ย เนี่ยฮะพันธุ์เดียวกันน่ะแหละที่ขึ้นไปมัดนั่นแหละแต่ว่ายังยังบานไม่ครบยังไม่อลังการ มันมีบางกิ่งก็แห้งตายไปแล้ว นี่ นะ ตอนบานใหม่ๆนี่สีมันยังอ่อนๆอยู่ เดี๋ยวก็จะอลังการมาก ครับถ้าอยากได้พันธุ์เหลืองจันทร์ไปปลูกบ้างผมมีแบ่งขายนะครับ อ๋อ มีไม่เยอะมากตอนนี้กำลังแทงช่อ ตอนนี้มีกอละหกร้อยอะตะกร้าใหญ่แต่ว่า ดอกใหญ่ไม่ใช่เหลืองจันทร์ป่า ถ้าเหลืองจันทร์ป่านี่จะหายากอ่ะเดี๋ยวมัดให้หมดเลยมามาทางนี้อีกเนี่ย นะ เดี๋ยวไปเอากิ่งมาไปเอาต้นมาให้
ครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะให้ดูเหลืองจันทร์ตะกร้าที่แบ่งขายที่ปลูกไว้ขายเองอันนี้มันจะไม่ใช่เหลืองจันทร์ป่านะครับมันจะเป็นเหลืองจันทร์ เหลืองจันทร์บ้านเหลืองจันทร์ผสมก็แล้วกันนะแต่ว่าลักษณะเหลืองจันทร์ผสมก็คือดอกมันจะใหญ่มากท่านผู้ชมนี้ ดอกมันใหญ่ แล้วก็ นี่จะเป็นตาจุดแยกออกจากกันเนี่ยโอ้โหออกดอกเยอะเลยอันเนี้ยเป็นตะกร้าขนาดเนี้ยไซส์หกนิ้วเนี่ย ดอกแทงเต็มเลยครับเนี่ยก็ขายอยู่ที่ หกร้อยแต่ว่าส่งยากมากท่านผู้ชมอืม นี่ เต็มเลย เนี่ยออกดอกแล้ว ไม่รู้สิบสี่กุมภานี่จะบานทันไหมท่านผู้ชม ผมว่าค่อนข้างยาก ปีนี้เหลืองจันทร์บานช้าเหตุผลเพราะมันน่าจะหนาวเยอะนะครับ มันก็แต่มีตะกร้าเล็กๆนะครับ แบ่งขายหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าท่านผู้ชมอาจจะมองว่ามันเหมือน <laughs> เนี่ยมันเหมือนกล้วยไม้ตายเนี่ยตะกร้าเล็กๆขนาดนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ออกดอกแล้วเหมือนกัน นะครับ มีไม่ค่อยเยอะ นะครับ
ครับถ้าท่านอยากได้พันธุ์เหลืองจันทร์ป่าหรือพันธุ์เหลืองจันทร์ไม่ป่าเนี่ยนะครับเอาไปปลูกประดับที่สวนก็ติดต่อแอดไลน์เข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า หก สี่ หก เก้า หก สาม ห้า เก้า ครับก็ยังพอมีพันธุ์แบ่งจำหน่ายนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเหลืองจันทร์มันเป็นกล้วยไม้ประจำถิ่นกล้วยไม้ประจำจังหวัดจันทบุรีแต่ท่านสามารถที่จะนำเอาไปปลูกได้ในจังหวัดอื่นๆเป็นต้นว่าทางภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ก็ปลูกได้นะครับ ผมเห็นเขาเอาไปปลูกกันก็ออกดอกสวยงามดีทีเดียวครับท่านผู้ชมติดต่อแอดไลน์เข้ามานะครับ